สวัสดีครับผม คนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel ครับวันนี้ผมอยู่ที่หนองหินนะครับเขตหนองหิน มีรถอีแตนคันหนึ่งเขาจะขายนะครับส่วนแรงม้ากับราคา อยู่ข้างหลังคลิปนะครับผมท้ายคลิปเนาะเราไปดูกันก่อนว่ารายละเอียดยังไงนะครับไปราคานี่ก็จะอยู่ข้างหลังคลิปนะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับ ส่วนแรงม้าน่าจะอยู่ประมาณ
คนเมืองหนาว
11 แรงครับผมรถคันนี้ 11 แรงเนาะ มีตะโกนถามไอ้เจ้าของรถนึกว่า9แรงไม่ใช่นะครับ11แรงครับ คูโบต้านะครับ11แรง นี่ ก็ มันเป็นรถ สไตล์แบบว่ามีหัวเจ๋งด้วยเนาะ เจ้าของเขาบอกว่ามันแรง <laughs> มันแรงเกินนะครับ นี่ ครับมันจะเปิดอยู่ตรงนี้ครับยกหัวไม่ได้เด้อทุกคนนี่ครับ เป็นเครื่องคูโบต้าแหละครับตัวนี้11แรงนะครับโอ้โหเครื่องยังดีๆอยู่ เครื่องยังดีๆอยู่นะครับสวย ราคาประมาณเท่าไหร่นะเมื่อกี้นี่ พูดไปเลยนะครับราคา 60,000 บาทครับก็จะขาย 60,000 บาทคันนี้ นะครับ 60,000 บาทมาคุยได้นะครับ มาต่อรองได้นะครับ ใครจะเอาเนาะไปใช้งาน โอ้ นี่ครับมันดีตรงที่ว่า มันมีนี่ครับเนี่ยมันมีกระจกให้เลยนะครับหัวเจ๋งมีให้ด้วย ฝนตกเราไม่เปียกนะครับ ครับเราสามารถหลบนอนอยู่หน้ารถได้เลยเนาะ เวลาเราไปไร่ไปสวน นี่ สำหรับใครที่ชาวไร่ชาวสวนนะครับที่ ทำไร่อ้อยธุรกิจเล็กๆขนมันนี่ครับอย่างตัว พื้นกระบะนี่ก็ทำมาอย่างดีเลย ครับเหล็กเลย เหล็กตรงนี้ก็เหล็กนะครับไม่ใช่ไม้นึกว่าไม้เมื่อกี้นี่ ตัวนี้เป็นไม้ บรรทุกอ้อยนี่จบเลยครับโอ้ นี่เลยเกียร์เบลเลอร์เลยครับเกียร์ ว้าว น่าจะแรงนะครับรถ11แรงครับเกียร์ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับเกียร์ สำหรับเราจะไปทุกอ้อยทุกเอ้ยนี่ก็น่าจะผ่านอยู่ นะครับ เป็นเหล็กหมดเลยทุกคน แหนบ2ชั้นนะครับยางยังใหม่ๆอยู่เลย ฝั่งนี้ นะครับ นี่แสลกบนนี่เพิ่งทำ เพิ่งสร้างมาใหม่ๆครับตัวรัดนี่ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ เห็นไหมทุกคน รถเพิ่งสร้างมาใหม่ๆ เขาจะขาย เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นครับ ไปดูฝั่งโน้น ส่วนใครจะไปเพิ่มเติมอะไรนี่ คงไม่ได้เพิ่มหลายอย่างครับไฟ หน้าเขามีให้แล้วตั้ง4ดวงนะครับ ไฟหน้ายังใหม่ๆอยู่เลยไฟเลี้ยวก็มี นี่ ทะเบียนฮนกฮูก8329นะครับโอ้โหทะเบียนสวยด้วยชัยภูมินะครับ ว้าว รถชัยภูมินะครับ ตีที่มันดำไม่ได้นะครับรถชัยภูมิ สุดยอดเลย นะครับมีไฟท้ายไหมมีไฟท้ายไหม ไปดูไฟท้ายด้วย ครบเลย นี่ครับทุกคน ไฟท้ายก็มีไฟเลี้ยวก็มี โอ้ราคานี้คุ้มมาก นะครับ ราคานี้บอกเลยให้รีบเลยครับทุกคน แหนบ2ชั้น บรรทุกอ้อยได้เลยนี่ครับนี่ ส่วนว่าเหมาะๆเลยน่าจะเป็นมันนะครับทุกคนมัน 4-5 ตัน นี่หวานๆ ดูกระทะครับยาง ฝั่งนี้ยังดอกดีแต่เป็นยางเก่าแต่ฝั่งนั้นยังเปลี่ยนมาใหม่ๆเลยทุกคน แบตเตอรี่ครับโอ้โหยังใหม่ๆอยู่เลย แบตเตอรี่ยังใหม่ๆอยู่เลย ผมถูกใจแต่หัวเจ๋งนะครับทุกคนหัวเจ๋งนี่เกียร์ครับ เกียร์เบลเลอร์เลยเกียร์ยาวด้วย โอ้โห ส่วนใครว่าไม่มีประตูไปทำประตูใส่อีกนิดนึง นะครับ <laughs> ราคา 60,000 ครับผมมาดูกันได้เดี๋ยวจะให้เบอร์เจ้าของร้านหรือจะโทรมาถามผมก็ได้เนาะ รถคันนี้ครับอีแตนอีแตนครับสายป่าสายเขา คือว่าถ้าเราคิดว่าเราซื้อราคานี้ แล้วมันจบ ผมว่ามันน่าเอาเพราะว่าอะไร มันยังไม่ถึงแสนนะครับราคา 60,000 ตัวเนี้ยเนี่ย ยังไม่ถึงแสน ซ้ำไม่หนำ คันนี้ผมบอกเลยสวยมาก ให้เราไปเปรียบว่าเรานั่งอีแท็กแบบไม่มีที่ขับไม่มีอะไร คันนี้4 ตันสบายๆนะครับอ้อย4 ตัน ส่วนมันนี่จะใส่ได้4 ตันกว่าเลยแหละสำหรับมัน แหนบ2ชั้นสบายๆครับนู่น ว้าว EP หน้าครับผมเจอกัน EP หน้าครับขอบคุณครับสำหรับใครที่ เห็นคลิปคนเมืองหนาวก็อย่าลืมกดติดตามกดรับชมด้วยนะครับผม กดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดี